ช่วงนี้กำลังมีดราม่าใหญ่ๆดราม่าหนึ่งเลยนะครับ เป็นดราม่าเกี่ยวกับ life coach ชายแท้นะครับ เป็นชายแท้คนหนึ่งที่ออกมาทำคอนเทนต์มาพูดเกี่ยวกับวิธีการจีบผู้หญิงนะ แต่ว่าเวลาพูดไปเนี่ยก็ ตัวเนื้อหาที่เขาพูดอะค่อนข้างจะเหยียดผู้หญิง <laughs> ลองไปฟังดูนะครับ แต่ทีนี้พี่เข้มขอไม่ชี้เป้าไม่ระบุตัวบุคคลแล้วกัน แต่กำลังจะออกมาพูดในฐานะที่ว่าเอ้ยตัวพี่เข้มเองเนี่ยเรียนจบด้านจิตวิทยาการปรึกษา แล้วก็ทำงานกับผู้หญิงเยอะ งานกับผู้หญิงเนี่ยในที่หมายถึงว่าเอ่อคนที่มาปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มเนี่ย มักจะเป็นผู้หญิงซะส่วนมากนะมันมันเป็นจำนวนมากกว่าผู้ชายอยู่แล้วแหละนะ พี่เข้มก็เลยอยากจะออกมาบอกอีกมุมมองหนึ่ง นะซึ่งมันอาจจะตรงกันข้ามเลย หรืออาจจะมีบางส่วนที่มันเหมือน อาจจะมีบางส่วนที่มัน support นะกับ life coach ชายแท้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้เนี่ยจะมีการได้ประโยชน์อะไรบ้างนะครับ จากสิ่งที่พี่เข้มเอามาพูดเอามาฝากกันในวันนี้นะครับ เรื่องราวมันมีอยู่ว่านะมันมีกระทาชายนายหนึ่ง <laughs> ทำไมเขาต้องเรียกว่ากระทาชายเนอะ <coughs> ชื่อช่องเวียดนะเอ่อ เราจะพูดยังไงดีให้มันไม่ระบุตัวเขา เอ่อตัวประหลาดแล้วกันเพราะคำว่าเวียดแปลว่าประหลาดนะเราจะเรียกเขาว่าเออตัวประหลาดก็ได้นะไม่เป็นไร คือนะผู้ชาย life coach คนนี้เนี่ยเขา ได้ข่าวเป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสด้วยเนาะเขาออกมาบอกประมาณนี้ว่าผู้หญิงเนี่ยที่แต่งหน้าก็เพื่อผู้ชาย นะถ้าไม่มีผู้ชายอยู่แถวนั้นเนี่ยผู้หญิงจะ ไม่แต่งหน้านะจะแต่งหน้าเพื่อผู้ชายนะครับเพื่ออ่อยว่างั้นเถอะเออบอกว่าอีนี่มันแต่งหน้าอีนี่มันอ่อยอะไรประมาณนี้เขาพูดเหมือนประมาณนี้แต่เขาไม่ได้พูดประมาณนี้เป๊ะๆนะต้องไปฟังดูแล้วก็ผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะเนี่ยมีโอกาสนอกใจสูงตรงนี้เขาใช้คำว่า body count เออมันฟังดูแบบน่ากลัวเนาะ นะ ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเป็นผู้ชาย เราได้ยินอย่างเงี้ยบางทีเราก็กลัวนะว่าเอ๊ะแฟนเราเคยไปมีอะไรกับคนอื่นหรือเปล่านะเคยไปจีบคนอื่นหรือเปล่าเคยไป อย่างนั้นอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่า ต้องซิงอยู่เท่านั้นหรือเปล่าถึงจะไม่นอกใจนะถึงจะไม่แปรพักไปเป็นอื่นอย่างนี้นะครับ มันมีเอ่อตรรกะอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยอะทั้งเอ่อเรื่องที่ว่า ผู้หญิงเนี่ย ค่อนข้างได้สิทธิพิเศษเหนือผู้ชาย นะเช่น เรื่องของ การไปรบในช่วงสงครามผู้หญิงไม่ต้องไปรบนะแต่ต้องไปเอ่อเต้นอยู่ในผับ ไปขายนะขายอะไรก็ไม่รู้อะเปลืองผ้านะ เฮ้ยแต่ฟังฟังอย่างนี้แล้วพี่เข้มรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเหยียดนะ ขอเอาประเด็นนี้ก่อนเลยเพราะพี่เข้มไม่ได้เขียนลงมาในนี้นะครับ มันฟังแล้วมันดูค่อนข้างเหยียดผู้หญิงนะทำไมเขาไม่มองมุมกลับว่า มันก็ทรมานเหมือนกันนะบังคับให้ไปทำอะไรแบบนั้นนะแล้วตัวเองก็ไม่ได้อยากทำ นะ เขา เขา เขาพูดแค่ว่าผู้ชายนี่เจ็บปวดยังไงนะ จะพูดว่าผู้ชายเจ็บปวดยังไง โดนผู้หญิงหลอกมาประมาณไหน ไซส์ไหน เบอร์ไหน โดนหลอกมารุนแรงมากนะ เบอร์ใหญ่มากนะครับ เขาจะเน้นในเรื่องประมาณนี้เยอะ นะ แต่ว่าใน ในความเป็นจริงอ่ะ เออ ถามว่าผู้หญิงที่ไปหลอกผู้ชายมีไหม ก็ to be fair มี แต่ว่าที่พี่เข้มทำงานตรงนี้นะ ให้คำปรึกษาปัญหาชีวิตคนเนี่ย ให้คำปรึกษาปัญหาความรักคนเนี่ย นะ รวมถึงอาชีพพิเศษอาชีพเสริม อย่างเช่นพวกดูดวงนะ ก็จะค้นพบว่าผู้หญิงเนี่ยมีความเจ็บปวดจากผู้ชายเนี่ยก็ไม่น้อยนะ เรื่อง เรื่องตรงนี้ก็เลยโอเค เดี๋ยวเราจะหยิบยกมาพูดกันนะครับ จริงๆช่องอื่นนะพูดเรื่องนี้ไปบ้างแล้วนะ เช่นผู้หญิงแต่งหน้าเพื่อผู้ชายเนี่ยเออมันก็ไม่จริงเนาะ เพราะว่าเออจริงอยู่ที่ว่าเครื่องสำอางอ่ะมันทำมาเพื่อให้ผู้หญิงเนี่ยดูแบบมีเลือดฝาดใช่ไหม ปัดแก้มแดง ทาปากนะ ก็เป็นการแบบเอ่อเลียนแบบเครื่องเพศนะ เพื่อดึงดูดผู้ชาย มันจริงส่วนหนึ่ง แต่มันก็ไม่ได้แปลว่าผู้หญิงทุกคนที่แต่งหน้า จะต้องเพื่อผู้ชายนะ คิดอย่างนี้ก็คือแบบเวลาเห็นผู้หญิงแต่งหน้าแล้วไปออกนอกบ้าน เดินออกนอกบ้านโดยไม่มีเราเนี่ย เราต้องสงสัยใช่ไหมว่าไปหาผัวอื่นหรือเปล่า ไปหา ไปให้ผู้ชายอื่นดูหรือเปล่า อย่างนี้หรือเปล่า เออ คิดอย่างนี้น่ากลัวนะ ผู้ชายที่คิดอย่างนี้นะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้หญิงที่ผ่านผู้ชายมาเยอะก็คือ body count เยอะมีโอกาสนอกใจสูง แล้วเขาบอกว่าไอ้สถิติตรงเนี้ยไม่เกี่ยวข้องกับผู้ชาย ผู้ชายที่ body count เยอะๆเนี่ยอาจจะไม่นอกใจผู้หญิงก็ได้ เออ มัน มันไม่เกี่ยวอ่ะ ผู้ชายทำได้ ผู้หญิงทำไม่ได้ อะไรแบบเนี้ย เออ มันก็ฟังดูแปลกๆอ่ะ เออ คือ คือเขาแปลกสมชื่อ เขาเวียดสมชื่อ เขาประหลาดสมชื่อนะเพื่อนๆนะ แต่ถามว่าพี่เข้มเห็นด้วยไหม ตัดคำว่าผู้หญิงออกไปก่อนนะ มนุษย์ เออ มนุษย์ที่ผ่านผู้ชาย ผ่าน เอ่อ ผ่าน ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาเยอะแล้วกันเนาะ มีโอกาสนอกใจสูง มันก็เหมือนจะจริง แต่ทีนี้คุณต้องดูว่า เอ่อ การมีเพศสัมพันธ์นั้นนะเนื่องในโอกาสไหน ถ้าสมมุติว่าผู้ชายหรือหญิงคนนั้น หรือเพศที่สามก็ได้ เขาเป็นคนที่เจ้าชู้อยู่แล้วอะ อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในตัวของเขาอยู่แล้วอะ คือคนเราอะมันจะมีความเจ้าชู้ที่เป็นยีนส์หรือเป็นพันธุกรรมเลยเนี่ยนะครับ มันมีด้วยนะ อันนี้พี่เข้มอ้างอิงจากหนังสือเรื่องนอกใจนะครับ ของจิตแพทย์เป็นคนเขียนนะ คนที่เจ้าชู้อ่ะ เขาก็จะต้องมี body count สูงอยู่แล้ว นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาก็จะมีความสุขผ่านการมีเพศสัมพันธ์ แล้วเขาก็จะมีไปเรื่อยๆ มีแล้วมีอีก คนประเภทนี้ก็มีโอกาสนอกใจสูง ถูกไหม แต่มันก็ไม่ได้แปลว่า ทุกๆคนที่ ผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาเยอะเนี่ย ผ่าน body count มาเยอะเนี่ย จะต้องนอกใจเสมอไปนะ ถ้าไม่งั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนที่ผิดหวังในความรัก คนที่โดนผู้ชายหลอก ก็จะต้องเปลี่ยน turn นะ turn กลายเป็นคนเจ้าชู้อย่างนี้เหรอ เออ มัน มัน มันฟังดูแปลกนะครับ จะบอกเลยว่าไม่จริงเสมอไปนะ เพราะบางคนเนี่ยแบบเจอผู้ชายไม่ดีมา ก็เขาก็จะไม่นอกใจอยู่ดีนะ บางทีเขาก็บอกเลิกนะครับ คนที่แบบมีวุฒิภาวะแล้วอะ โตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะ ถ้าเขารู้สึกว่ารักนั้นไม่ใช่เนี่ย บางทีเขาจะไม่นอกใจนะ เขาก็จะเลิก เขาก็จะเข้าตามตอกออกตามประตู ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับ เพราะงั้นเนี่ย หลายๆเรื่องที่เขาพูดเนี่ย พี่เข้มจึงไม่เห็นด้วย แต่จะสังเกตได้ว่าพี่เข้มจะพยายามหาเหตุผลเข้าข้างเขาเนาะ ว่าเออเนี่ย มัน มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ใน ในบางมุม แต่มันไม่ใช่ทุกมุมอะ แล้วเขาก็ไปอ้างงานวิจัยบางอย่างมา ซึ่งอีกอันหนึ่งที่พี่เข้มอยากจะพูดก็คือ การเอาเรื่องงานวิจัยมาอ้าง คืองานวิจัยเนี่ย มันก็เป็น มัน มัน ส่วนใหญ่มันต้องเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วอะเนาะ แต่งานวิจัยบางงานวิจัยเนี่ย มันก็มีความขัดแย้งกันเอง ดังนั้นเนี่ย จริงๆคุณจะต้องใส่ วิจารณญาณของคุณเนี่ย ลงไปด้วยส่วนหนึ่งนะว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ หรือจะเชื่องานวิจัยบทไหน เพราะงานวิจัยบางครั้งมัน มันมีแบบขัดแย้งกันเอง มันมีงานวิจัยที่ทำเพื่อปัดตกงานวิจัยคนอื่นอย่างนี้ก็มีด้วยนะ ในวงการวิชาการนะครับ พี่เข้มก็เลยปวดหัวไง คือไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องงานวิจัยเท่าไหร่นะ แต่กำลังจะออกมาบอกตรงนี้ว่าเออ มันก็ไม่เสมอไปนะครับ อ่ะ เพื่อผลประโยชน์ของเพื่อนๆนะครับ พี่เข้มได้นำเรื่องของวิธีการเลือก life coach มาฝากนะครับ ว่าถ้าเราจะติดตามใครสักคนหนึ่งเป็น life coach ซึ่งมันอันตรายมากนะ ถ้าคุณตาม life coach ผิด เพราะ life coach บางคนเนี่ยมีความ insecure นะครับ แล้วเขาจะปลูกฝัง คนที่ insecure เนี่ยเขาก็จะเผยแพร่ ความคิด ความเชื่อทัศนคติที่ insecure insecure คือความไม่มั่นคงทางจิตใจ นะครับ life coach บางคนเนี่ยมีจุดนี้อยู่ในตัวสูง ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะเลือก life coach สักคนหนึ่งอ่ะหนึ่งเลยคือเขาต้องมีความ secure มีความมั่นคงทางใจสูงนะ สองคือเอ๊ะคำว่า secure ในที่นี้มันมาจากไหนนะในเอ่อในใน มุมมองที่พี่เข้มเอามาพูดเนี่ยเอามาจากทฤษฎี Love Attachment Style life coach จำเป็นต้องรู้เรื่องนี้มากๆโดยเฉพาะถ้าคุณเป็น life coach เรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่า ความสัมพันธ์น่ะชายหญิงนะหรือว่ากระเทยทอมเกย์เก้ง ใดๆก็ตามเนี่ยจะมาครองคู่กันเนี่ย มันจะมีเรื่องของ Love Attachment Style เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณมาเพื่อ เป็นคู่ครอง เป็นคนรัก คุณไม่ได้มาเพื่อเป็นคู่แข่งเป็นคู่อาฆาต เจอหน้ากันแล้วก็อีนี่มันต้องนอกใจกูได้ตลอดเวลามันแต่งหน้าอีกแล้ว <laughs> หรือ นะหรือในมุมกลับกันผู้หญิงเองก็ด้วย โอ้โหผู้ชายทุกคนมันเจ้าชู้หมดเลยนะกูมีทัศนคตินี้ ผู้ชายทุกคนแม่งไว้ใจไม่ได้มันเจ้าชู้หมดเลย ถ้าคำหัวไม่มีหางมันเอาหมดถ้ากูหันหลังปุ๊บ มันต้องไปจากกู มันต้องไปมีชู้แน่ๆนะ อันเนี้ยมันแสดงให้เห็นว่าคุณเนี่ยเป็นพวก insecure insecure คือความรู้สึกไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยนะครับประเภท นะ insecure มันแบ่งเป็นหลายประเภทนะ anxious วิตกกังวล กลัวการถูกทิ้ง วิตกกังวลเสมอว่าคู่ครองของเราจะต้องนอกใจเรา วิตกกังวลเสมอว่า คู่ครองของเรามันจะต้องมีคนอื่น วิตกกังวลว่าผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องเป็น gold digger นะ gold digger คือมันแปลไทยว่าอะไร นักขุดทองเหรอปอกลอกผู้ชาย อะไรประมาณนี้นะ หรือผู้หญิงที่กังวลเสมอแบบที่พี่เข้มบอก คุณอยู่กับแฟนคุณเนี่ยต่อให้รักคุณดีแค่ไหนต่อให้แฟนคุณดีแค่ไหนคุณจะรู้สึกร้อนตลอดเวลา นั่นเป็นเพราะคุณอาจจะมีปมนะในจิตใจ ซึ่งถามว่าตอนกำเนิดปมเนี่ยมันกำเนิดด้วยความหวังดีต่อตัวมนุษย์ไหมใช่ มนุษย์เนี่ยวิวัฒนาการให้มันมีปมนะเพราะเด็กเนี่ยมนุษย์เด็กเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโต โดยที่ขาดผู้ใหญ่ได้ มนุษย์มันไม่โตเองมันไม่ได้ คลอดออกมาแล้วมันเดินได้ แล้วมันเคี้ยวเอื้องนะ มนุษย์เนี่ยจำเป็นจะต้องกินนมแม่ นะดังนั้นเด็กที่ถูกเลี้ยงโดย โดนทอดทิ้งนะร้องไห้และแม่ไม่สนใจนะครับ หรือแม้กระทั่งครอบครัวแตกแยก ก็จะเกิดปม ซึ่งมันเป็นกลไกการเอาตัวรอดของมนุษย์นี่แหละที่แบบ ที่ต้องระวังอ่ะไม่ให้ตัวเองถูกทิ้งอ่ะ จึงอาจจะมีการหึงเกินเหตุ มีการหวงเกินเหตุ หรือมีความเจ็บปวดที่มันฝังอยู่ นะในวัยเด็ก และถ้าไม่ถูกล้างออกตรงนี้มันจะแสดงผลตอนโต นะครับ ผู้หญิงก็จะมีความไม่มั่นคงในผู้ชาย นะซึ่ง life coach เนี่ยจะต้องแก้ตรงนี้นะ ไม่ใช่เป็นคนเผยแพร่ ทัศนคติตรงนี้ ให้คนดูนะครับ นี่คือเรื่องของ anxious anxious attachment style นะครับ เป็นอยู่ใน อยู่ในประเภท insecure นะครับ แล้วก็มี avoid avoid แปลว่าหลีกหนี เด็กที่โดนผู้ใหญ่เนี่ยเลี้ยงดูโดยที่ว่า ให้รับผิดชอบชีวิตตัวเองเร็วเกินไป ถูกถีบนะ ถีบ <laughs> ถีบให้ไปรับผิดชอบชีวิตตัวเองเร็วเกินไป โตมาจะ avoid นะครับ เขาบางทีเขาจะหลีกเลี่ยงความรักเนี่ยก็มีนะครับ แล้วก็ที่ร้ายที่สุดเลยเนี่ย ก็คือ fearful คือเต็มไปด้วยความหวาดกลัว คนพวกนี้ เวลามา ให้มาขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตเนี่ย คนพวกนี้จะคุยยากมาก เพราะเขาจะกลัวความรัก บางที เขาเกิดความไม่มั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะ นิดนึง อะไรนิดนึง เราทำให้เขาไม่พอใจนิดนึง โอ้โห เขาเหวี่ยงหนักมากเลยนะครับ ดังนั้นเวลาให้คำปรึกษาเนี่ยต้องระวัง นะ เนี่ย ตรงเนี้ยพี่เข้มรู้สึกว่า life coach นะคุณควรรู้ นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบตัวเองเป็น anxious แล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น anxious ไปเผย พลังงานลบเหล่านี้ ให้คนที่มาดูคลิปเราอ่ะ มันอันตรายมากนะ คุณอาจจะต้องเป็นคน secure หรืออย่างน้อยคุณต้องเข้าใจว่า ทัศนคติที่คุณพูดออกไปอ่ะ คุณพูดในฐานะที่คุณเป็น anxious หรือเปล่า นะ และพี่เข้มก็กล้าพูดนะว่าทุกวันนี้พี่เข้มเป็น secure แต่พี่เข้มเนี่ยเคยเป็น anxious มาก่อน จึงเข้าใจว่าคุณเจ็บปวดขนาดไหนเวลาที่คุณถูกทิ้ง เวลาที่คุณจินตนาการว่าตัวเองโดนทิ้ง หรือแม้กระทั่งคุณอ่าน หรือว่าคุณดูข่าวเรื่องการนอกใจ การหย่าร้าง การโดน คบชู้ มันสะเทือนใจอย่างหนัก นะครับ ซึ่งมันเกิดได้จากอย่างที่พี่เข้มบอก บางทีจากครอบครัว แต่บางคนมาเป็นตอนโตถามว่ามีไหม เออ จริงๆมันมีนะ แฟนเก่าทำเอาไว้ชั่ว <laughs> ก็เลยมีความหวาดระแวงสูงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น anxious attachment style คุณรู้และอย่างน้อย คุณต้องบำบัด นะ เอาตัวเองไปบำบัดนี่แหละ ไปพบนักจิตวิทยา ไปพบผู้เชี่ยวชาญ แต่ก็โชคร้ายนิดนึงนะ เพราะว่าในประเทศไทย นักจิตบำบัดเนี่ยเป็นอาชีพที่แบบคนไม่ค่อยให้ค่านะส่วนใหญ่จะพุ่งไปหาจิตแพทย์ <laughs> และจิตแพทย์เนี่ยเขาจะวินิจฉัยจ่ายยา ของพวกนี้มันไม่ได้เป็นโรคนะมันเป็นปมนะครับมันไม่ได้เป็นโรค นะ แต่จิตแพทย์เขาคงรู้แหละว่ามันเกี่ยวข้องกับ attachment style นะครับนี่นี่คือทฤษฎีของจอห์นโบบี้นะครับคุณสามารถไปหาอ่านเพิ่มเติมได้ หรือในช่องของเราก็ มี นะมีทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ แล้วก็คุณควรรู้ด้วยว่าวิชาที่คุณรู้เนี่ยมันมาจากวิชาอะไร แล้วมันใช้ได้จริงไหม และงานวิจัยของคุณเนี่ยมันมีงานวิจัยอื่นไหมที่มัน คัดง้างกันได้ นะเพื่อความแฟร์ แล้วก็ความรักเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กว้าง มันกิน เขาเรียกว่ามันกิน พื้นที่ของวิชาอื่นๆนอกเหนือจากจิตวิทยาด้วย เกี่ยวข้องอะไรนะเกี่ยวข้องกับชีววิทยา มันเกี่ยวข้องกับทฤษฎีที่วิวัฒนาการของมนุษย์ด้วยว่าเออมนุษย์เนี่ย วิวัฒนาการ ในความรักเนี่ยเอออย่างมนุษย์เด็กอย่างเงี้ยนะครับ เราหากินเองไม่ได้เราจึงเป็นสัตว์สังคมและเราจึงต้องอยู่ร่วมกันนะครับ ทฤษฎีวิวัฒนาการนะครับในเรื่องของชีววิทยาจึงมีความเกี่ยวข้องมันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับ วิชาจิตวิทยาเกี่ยวข้องด้วยไหมอันนี้ต้องเกี่ยวเกี่ยวตรงๆแล้วพี่เข้มมองว่ามันเกี่ยวที่สุดนะครับอย่างทฤษฎีของจอห์นโบบี้ที่พี่เข้มได้กล่าวเมื่อกี้จริงๆยังมี อื่นๆอีกเยอะแยะที่เกี่ยวข้องกับความรัก นอกจากนี้ยังมีเรื่องของสังคมวิทยาด้วย นะในเรื่องของความเท่าเทียมของความเป็นชายและหญิง เมื่อก่อนมันมีวิชาที่ชื่อว่า gender นะพี่เข้มก็เคยเรียนนะการบูรณาการทางสังคมกับความเป็นชายและหญิง <laughs> ชื่อวิชายาวมากนะครับ เรียนด้วยซึ่ง มันเป็นวิชาที่สนุกนะ แล้วมันได้ได้มองมุมมองของผู้หญิงจริงๆอ่ะพวกเฟมินิสต์เนี่ย ไม่เอาเฟมทวีตนะเฟมทวีตก็จะเป็นอีกเบอร์หนึ่งที่พี่เข้มจัดเอาไว้อีกเบอร์หนึ่ง เฟมินิสต์ คือนักเรียกร้องสิทธิ์นะเขาไม่ได้เรียกร้องสิทธิ์เพื่อผู้หญิงอย่างเดียวบางทีมันอาจจะต้องมีการเรียกร้องสิทธิ์เพื่อผู้ชายด้วยอย่างเรื่องเรื่องทรงผม พี่เข้มไม่รู้ว่า life coach คนนั้น <laughs> เขาอยู่ในสังคมไหนมาก่อนแต่ว่าในสังคม ที่พี่เข้มเติบโตมานะครับในในยุคพี่เข้มอ่ะ เขาเรียกร้อง เพื่อ ทรงผมผู้ชายด้วยทรงผมผู้หญิงด้วยเรียกร้องไปพร้อมๆกัน นะ เรื่องตรงนี้นะครับ พี่เข้มรู้สึกว่าอาจจะโชคดีด้วยมั้งที่ว่าเอ่อกลุ่มเพื่อนๆพี่เข้มเนี่ยสมัยม.ปลายเขา เขามีมุมเนี้ยมุมน่ารักน่ารักเขาไม่ได้เป็นเฟมทวีต เขามีความเท่าเทียมจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นวิชาของสังคมวิทยา เออเราต้องศึกษาด้วยแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องวัฒนธรรมซึ่งมันอาจจะมีความเกี่ยวข้องในตัวของวิชาสังคมอยู่บ้าง ทำไมเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องวัฒนธรรม เพราะความรักของบางคนเนี่ยมันพังเพราะวัฒนธรรม แต่ในมุมของวัฒนธรรมเนี่ย บางครั้งมันก็มี มุมดีๆของมันอยู่ พี่เข้มจะยกตัวอย่างเรื่องนึงคือเรื่องสินสอด เขียนอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้นะถ้าเขียนผิดก็คอมเมนต์บอกพี่เข้มด้วยนะครับ เรื่องสินสอด พี่เข้มเห็นในข่าวเยอะแยะมากหลายคู่นะครับผู้ชายผู้หญิงเนี่ยเขามีความแบบพัง นะเพราะว่าผู้หญิงเขามองว่าผู้ชายก็มองว่าผู้หญิงเนี่ยมันเรียกร้องเยอะอะ มันอะไรไม่รู้ตกลงกันไม่ ไม่เคลียร์ อีนี่หน้าเงินอะไรเงี้ยคนก็จะไปด่าผู้หญิงเยอะ นะ ก็ถามว่าผู้หญิงแนวแบบ gold digger มันมีไหมเออพี่เข้มก็พูดไปแล้วเนาะเออมันก็คงมีอะ แต่ คุณอย่าลืมว่าเอ่อ ข้อดีของสินสอดคืออะไรนะคุณอย่าลืมว่าผู้หญิงอะ เวลาท้องตั้งครรภ์ เวลาตั้งครรภ์แล้วผู้ชายแม่งทิ้งไปเนี่ย มันมันเจ็บปวด นะครับแล้วก็บางทีต้องกลายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ผู้ชายบางคนไม่ทิ้งนะแต่ว่า toxic เป็นพวก เอ็น พี ดี นะครับ Narcissistic Personality Disorder นะครับพี่เข้มก็เจอมา ผู้ชายประมาณนี้เยอะนะครับแต่พี่เข้มไม่ได้ไปวินิจฉัยเขานะเพราะว่า นักจิตวิทยากับจิตแพทย์เนี่ยคนละสายกัน แต่ เอ่อเรียกว่าอะไร Narcissistic trait ดีกว่า พฤติกรรม พฤติกรรมคล้าย narcissist ละกันเนาะ ก็บางทีมีการทำร้ายผู้หญิงมีการนอกใจ มีการกดผู้หญิงนะเอ่อดูถูกผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็เยอะทำให้เกิดปัญหาการหย่าร้างขึ้น ซึ่ง ผู้ผู้ชายจะเป็นเยอะนะครับ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นไอ้นี่ borderline <laughs> อ่ะพี่เข้มขอขอเป็น B พฤติกรรมแล้วกัน เพราะ จริงๆมันเป็นโรคแต่เราไม่ได้ไปวินิจฉัยเขาแต่มองว่าคนที่มีพฤติกรรมคล้ายเป็นโรคเนี้ยเออจะเยอะนะครับ ดังนั้นการหย่าร้างมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้จึงต้องมีสินสอดเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณท้องขึ้นมาแล้วมีลูก การเลี้ยงลูก ไม่ใช่เรื่องง่าย การเลี้ยงลูกไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ สมมติว่าสินสอดเป็นทองห้าบาท ห้าบาทในที่นี้ไม่ได้แบบเหรียญห้านะ <laughs> อันนั้นมันอันนั้นมันทองแถมขนม <laughs> ไม่ใช่ทองอันนั้นนะคือหมายถึงว่าทองอะทองคำห้าบาทนะ แล้วก็เงินอีก <coughs> กี่หมื่น ห้าแสน คุณคิดว่าเงินจำนวนนี้ สามารถส่งลูกจบมหาลัยได้ไหม คุณคิดว่าเงินจำนวนนี้หมดภายในกี่เดือน นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับดังนั้นเออมันอาจจะต้องมีสินสอด เพราะว่า เออบางคนก็แบบดู ดูผู้ชายไม่เป็น หรือบางทีดูมาชัวร์ๆแล้วว่าแต่โลกใบนี้ ไม่มีสิ่งที่เรียกว่าแน่นอน จริงๆ ความแน่นอนคือความไม่แน่นอนนะธรรมงธรรมะอะไรก็มานะจังหวะนี้ เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่เราต้องคิด ว่าผู้หญิงจะเรียกร้องสินสอดไปเพื่ออะไร เราต้องทำความเข้าใจผู้หญิงด้วยเพราะสรีระของผู้หญิงมันตั้งครรภ์ได้มันท้องได้ นะครับ แต่อย่างที่พี่เข้มย้อนกลับมาเพราะบางคนเวลาพี่เข้มพูดถึงประเด็นเนี้ยเขาก็จะมาบอกว่า ก็ผู้หญิงอ่ะมันนอกใจแล้วมันก็ไม่รู้เลยบางทีผู้ชายบางคนก็โง่นะถูกเลี้ยงอะไรเงี้ย พี่เข้มได้ยินคำนี้บ่อยมาก จากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง จากหนึ่งคือเพื่อนพี่เข้ม จากสอง คนที่ใกล้ตัวพี่เข้มกว่า นะ เกิดมา พ่อแม่เดียวกันเนี่ยอาจจะมีทัศนคติที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงก็มีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยแปลว่าคุณมีปมนะคุณกำลังกังวลว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะมาหลอกคุณตลอดเวลามันจริงอยู่นะที่ว่าเอ่อคุณจำเป็นจะต้องอ่านให้ออกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขามีปมอะไรไหม เขาเป็นคนประมาณไหน เขาเป็นคนที่แบบไว้ใจไม่ได้หรือเปล่าเป็นแมงดาหรือเปล่าเป็น gold digger หรือเปล่าเรื่องพวกนี้คุณจำเป็นต้องรู้ แต่ถ้าคุณยังคงระแวงตลอดเวลาเนี่ย คุณ พบนักจิตบำบัดนะ หรือไม่อย่างน้อยคุณพบนักจิตวิทยาการปรึกษา ก็ควรจะนะครับแต่ถามว่าควรพบจิตแพทย์ไหม จิตแพทย์ขับขึ้นชื่อว่าแพทย์เนี่ยคือต้องต้องป่วย นะ หรือบางทีอาจจะมีคำโปรยแบบ หรูๆนิดนึงเนาะว่าเออคุณไม่ต้องป่วยคุณมีความเครียดก็ไปหาจิตแพทย์ได้เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าไอ้เครียด นอนไม่หลับเนี่ย มันเกี่ยวกับอาการป่วยหรือเปล่า นะครับ อ่ะแต่อย่างน้อยคุณไปพบจิตแพทย์แล้วคุณมีความเครียดความกังวลอะไรถ้าคุณยังหาสาเหตุไม่เจอการพบนักจิตวิทยาหรือนักจิตบำบัดก็จะช่วยคุณได้นะครับ อ่ะอันเนี้ยพี่เข้มก็เลยออกมาบอกว่าเออถ้าคุณจะเลือก life coach อ่ะ ขอให้เขาอ่ะมี วิชาที่ cover นิดนึง โดยเฉพาะคนที่เป็น life coach เรื่องความรักเพราะท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชายหญิง หรือว่าชายชายหรือว่าหญิงหญิงก็ตามเวลาที่คุณอยู่ด้วยกัน คุณเป็นคู่ชีวิตกัน คุณไม่ได้มาเพื่อแย่งชิงพลังงานกัน คุณไม่ได้มาเพื่อที่จะ เอาชนะคะคานซึ่งกันและกัน แต่ถ้าจิตของคุณมันยังชินอยู่กับเรื่องนั้นพี่เข้มก็จะไม่บอกว่ามันเป็นความผิดของคุณนะแต่ของพวกนี้มันแก้ไขได้ ถ้าคุณรู้สึกว่าแฟนคุณทำอะไรแล้วคุณร้อนเผาตลอดเวลาเนี่ย อันนั้นน่ากลัวมากเพราะเป็นความรักที่คุณดึงดูดมาด้วยด้วยแผลใจอ่ะ เออผู้หญิงของเราจะแต่งหน้าออกนอกบ้านเนี่ยคุณรู้สึกร้อนเผานะ จิตของคุณมีความอินซีเคียวนะพี่เข้มบอกแค่นี้นะครับ และพี่เข้มเนี่ย ไม่พูด ไม่ไม่ไม่ได้พูดเลยนะว่าเอ่อบอก life coach คนนี้นะครับบอกใช้คำว่าคุณถ้าคุณนะครับนั่นหมายความว่าพี่เข้มสื่อสารถึงทุกคน นะครับเพราะนอกจาก life coach คนนี้แล้วเนี่ยจริงๆมันยังมี life coach คนอื่นด้วย ที่พูดอะไรประมาณนี้ นะ และพี่เข้มก็เคยพูด เรื่องนี้กับเพื่อน นะบอกว่าอุ้ย life coach คนนี้ เขามีทฤษฎีประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วส่วนใหญ่ทฤษฎีที่ life coach คนนี้เชื่อ ก็มาจาก เขาเรียกว่าอะไรอะมาจาก การมองโลกจากภายนอกอะคือเขาไม่ได้มองถึงคุณค่า ซึ่งบางทีถ้าคุณจะจีบผู้หญิงเนี่ย โอเคคุณอาจจะต้องมีการดูแลเนาะคุณอาจจะต้องมีฐานะทางการเงินเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมีคืออย่างน้อยคุณต้องมีความ สุภาพบุรุษ นะ มีความอบอุ่น มี ทักษะในการรับฟังอ่ะคุณต้องมีเรื่องพวกนี้บ้าง นะไม่ใช่ว่าเอออยู่ดีๆก็ไปคิดว่าเอ้ยเขาเป็นศัตรูเขามาเพื่อวัตถุเราก็ต้องเอาวัตถุเนี่ยโปรยเข้าไปเลี้ยงเข้าไปนะ ทำอย่างนี้มันเออทำอย่างนี้วะคิดอย่างนี้มันไม่ถูกต้องนะครับ อ่ะโอเควันนี้พี่เข้มคิดว่าก็หวังว่าจะได้อะไรดีๆนะครับเรื่องเอ่อ life coach ชายแท้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปของเรานะครับ ส่วนในเรื่องทฤษฎีที่พี่เข้มไปดู life coach คนอื่นมาเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันมีแปดข้อมีความเชื่อมั่นเป็นผู้นำอะไรมีความสนุกสนานเป็นคนที่มีเสน่ห์คือถ้ามีคนล้อมรอบเยอะมีคนอยากเลือกเราเยอะเนี่ย ก็มีแนวโน้มที่เพศตรงข้ามจะเลือกเราเยอะมีสถานะทางสังคมสักนิดนึง เอ่อมีอำนาจมีการเงิน มี social connection เขาเรียกอะไรนะ social connection มี มี connection <laughs> เขาเรียกว่าอะไรมีมีเพื่อนเยอะอะมีสังคมเยอะหน่อยเออคือมีสังคมนั้นสังคมนี้คือมันจะได้ไม่ต้องไปเจอทางตัน มีเป้าหมายชีวิต ดูแลและปกป้องผู้หญิงได้อันนี้ life coach ที่สอนผู้ชายเขาพูดเนาะ มีรูปร่างบุคลิกหน้าตาดีจริงๆแล้วอะ ไอ้วิชาที่คุณพูดอะมัน มันไม่ได้สอนผู้ชายจีบผู้หญิงนะ มันเอาไปใช้ เวลาที่ผู้หญิงโปรยเสน่ห์กับผู้ชายก็ได้ด้วย นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้าใครอยากให้พี่เข้มพูดไอ้เรื่องเนี้ยเอามามาเอาเอาเอาวิชาของเขาเนี่ยมาชำแหละดูเนี่ยเออเดี๋ยวพี่เข้มว่างๆอ่ะบอกบอกพี่เข้มได้นะจะมาทำคลิปให้แต่ถ้าไม่สนใจเดี๋ยวพี่เข้มจะลงเรื่องอื่นนะครับ จริงๆอ่ะ ไอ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 ข้อที่พี่เข้มพูดเมื่อกี้เนี่ย นะซึ่งพี่เข้มได้รู้มาจากเพื่อนพี่เข้มว่าเออ life coach ที่เขาสอนผู้ชายจีบผู้หญิงอ่ะ เขามีแนวคิดประมาณนี้นะ เออพี่เข้มก็เพิ่งรู้ว่ามันเหมือนกัน มันเหมือนกันยังไงมันต่างกันยังไงเนี่ยจริงๆพี่เข้ม วิเคราะห์ได้เลยชำแหละได้เลยและอะไรที่พี่เข้มแบบ ให้คำแนะนำหรือให้คำปรึกษา นะบรรดาผู้หญิงที่มาปรึกษาพี่เข้มเนี่ย ของพวกนี้นะมันมันมีความคล้ายกันมากนะครับ ถ้ามีโอกาสเนาะก็คอมเมนต์ดูโอเคขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับพี่เข้มอาจจะเป็นคนที่แบบว่าพูดไม่เก่งนะเพราะว่าชีวิตวัยเด็กเนี่ย <laughs> กว่าเราจะเคลียร์ความเป็น anxious ของตัวเองนะครับมันมันมีปมอื่นๆเยอะแยะมากมายที่ เกิดจากการเลี้ยงดูที่ผิดพลาดนะครับกว่าจะมายืนตรงนี้ได้กว่าจะกล้าพูดหน้ากล้องได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับก็สัญญาว่าจะมาเรื่อยๆนะแม้ว่าช่องของเราจะ <laughs> จะไม่ค่อยมาก็ตามเนี่ย <laughs> เพราะพี่เข้มมีช่องอื่นอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ จริงๆมีหลายช่องนะครับ แล้วพบกันในคลิปอื่นๆของช่องนะครับ ถ้าใครแบบชอบคอนเทนต์ประมาณนี้ก็อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์นะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ